ฉีกแนวแซวเรือคลิปนี้พบกับ1ใน4เรือพี่น้องสุดบ้องด้วยความสามารถและไม่อ้องเหมือนกับกองเรือในรุ่น IJN Kongo เรือลาดตระเวนประจันบานลำแรกแห่งแดนประดิบแต่ต้นกำเนิดมาจากอังกฤษดินแดนบริติชอันยิ่งใหญ่สมฉายาอย่างเกรียงไกรแต่ทำไมแม่งมาอยู่ญี่ปุ่น การออกแบบพิมพ์นิยมตามฉบับแดนน้ำชาแต่ก็ต้องเสียน้ำตาให้กับตอร์ปิโดแล้วจะร้องโอ้โห ลูกเดียวเองนะพี่ ความเร็ว 30 น็อตสุดโหดเหมือนฟาบิโอกวาตาราโรมาขับเองแม่งโคตรโหดแต่ก็ได้โปรดอย่าเล็งผมเลยนะครับ ปืนใหญ่ 8 กระบอก 4 ป้อมปืนสุดระรื่นชื่นบานเหมือนย้อนวันวานกับรัสเซียเห็นแล้วจะเพลียว่านี่เหี้ยอะไร มาพร้อมกับกระสุน Type 91 เจาะเกราะตัวตึงที่เห็นแล้วต้องอึ้งแม่งเจาะโคตรแรงเหมือนแซง F1 เจาะเข้าทุกคันไม่ต้องกลัวว่าจะโดน เวลามันยิงก็อย่ายืนนิ่งเดี๋ยวจะได้โดนของจริง Burning ทั้งเร็วทั้งแรงแต่เกราะนั้นโคตรเปราะเหมือนไททันเกราะที่โดนหอกสายฟ้ายิ่งเล่นยิ่งเหนื่อยล้าแต่ก็อยากจะท้าให้มาสู้แล้วลองคิดดูว่าจะหมูหรือเปล่า ถึงตัวเรือจะบ้องแต่ก็มีค่าสมฉายาเพชรเม็ดเอกแห่งจักรวรรดิ ขอบคุณครับ